ดีครับคุณผู้ชมเราก็มาอยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับ Dragon Nest เฮีย พอดีว่ามันปักมุมกล้อง คือแบบ เป็นบ่อยนะที่แบบว่ามุมกล้องมันจะมาประมาณเนี้ย มันไม่ไปตามตัวละคร วิธีแก้ก็คือเราออกเกมเข้าใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ขอแบบไหนๆก็ปักแล้ว ชุดนี้ก็อย่างที่ part ที่แล้วนะ ที่ว่าการผสมแลกอะไรพวกเนี้ย ชุดเอื้อ โอ้อย่างเท่ ชุดก็ผมก็ทำการสุ่มอีกรอบนะ เพื่อให้ได้ของที่เอาไว้สำหรับอัปเกรด เสร็จแล้วก็ผสมสวมใส่ได้เลย ชุดอย่างเท่ครับ ก็วันนี้เราก็จะ คือเวลตันอีกแล้วอะ แต่มันก็ยังมี quest เสริมอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปทำ ก็ วันนี้เราก็มาสู่ระบบเนตกัน ซึ่งมันจะช่วยในการแบบว่าเก็บเวลในช่วงนี้มาก ไม่มีตังค์อัพ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ในการสู้ก็ซื้อของหน่อยละกัน ร้านทั่วไป คือบางทีก็แบบขี้เกียจรอ ซื้อไปเลย ได้เพชรมาฟรี และอีกอย่างตอนนี้มันลดราคาด้วย 300 จัดไป อันหนึ่ง ปกติมัน 400 กดฟึบ ฟึบ โอเค อ้าว เวรกรรม ตังหมด อเนจอนาถ วันหนึ่งมันก็จะมีจำกัดแค่นี้เนาะ เนทก็ ซื้อไปเลยแล้วกัน เพชรนี่ก็จะได้มาจากการทำกิจกรรมอะไรพวกนี้นะ ก็เล่นไปเรื่อยๆแหละ เดี๋ยวก็ได้ โอเค ผมจะใช้ตัวนี้ในการลงเนท เดี๋ยวดูก่อนของ นี่ เพิ่มอะไรให้เรียบร้อย อันนี้สูงสุดละ คือเงินหมดไวมากอะ เงินหมดละ วิธีหาเงินก็ไปนั่งกินโต๊ะจีนฟรีนะครับ แล้วก็จะได้เงินมา ตอนนี้เงินหมดแล้ว โอเค เราไปลงเนตกัน ไป โอ้ย พอดีว่า ตอนนี้ทำ quest ไอ้นี่อยู่ไง ทำ quest สู้มอนอยู่ แล้วบังเอิญมันเป็นอย่างนี้ โอเค อย่างเท่ไปหนึ่งทีเชื่อ โอเค เราเล่นมาพอละ ดูซิว่ามีตี้ไหม มีใครชวนปาร์ตี้ไหม เชิญปาร์ตี้ โอเค เข้า ผมก็จะใช้ตัวออกของผมนะ นี่ เพราะว่ามันฮิวได้ โอเค เราจะมาดูกันว่าคราวนี้เนี่ยเราจะสามารถลงเนสผ่านไหม <coughs> เอ้า เอาแค่นี้เหรอ อีกตัวหนึ่งดิเพื่อน เอาแค่นี้ไม่ไหวหรอก รอสักให้ครบ3 แค่นี้มันไม่ทัน มันดื้ออีก เอาก็เอา แล้วไม่ผ่านอย่าว่ากันนะ คือแบบเราอาจจะตีไม่ผ่านไง เพราะว่ามันมีแค่2ตัว มันต้องแบบช่วยๆกันลุมอ่ะ เพราะว่าบอสมันโหดมาก แสดงว่าเขาอาจจะไม่รู้ฤทธิ์บอส ซึ่งผมก็ลองมาหลายครั้งแล้ว ผมใช้ตัวปกติด้วย ตอนแรกไม่รู้ไง ก็ตีเป็น10รอบแบบไม่ผ่านสักที แล้วตายด้วย แล้วก็ไปชุบเนตหมด ทีนี้เนี่ยก็สังเกตเห็นว่าบางคนเนี่ยเขาใช้ธนูฮิล มันไม่ใช่ตัวธนูตัวเดิมปกติอ่ะ ก็เลยลองเปลี่ยนตัว แล้วปรากฏว่า เอ้ย มันใช้ได้ แล้วผมก็เลือกที่จะใช้ออก เพราะว่าออกเนี่ย อันติมันสามารถฮิลตัวเองได้ แล้วก็โจมตีได้ด้วย ก็เลยเอาตัวออกนี่แหละ เอาเน็ต อย่าบอกนะว่าค้างลูก วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่นะครับ วันเขาดาว ก็พอดีว่าเขายังไม่ค่อยมีตังอ่ะ ตังเขายังไม่พอ เขาเลยต้องดาวก่อน แต่ว่าถ้าเขามีตังอ่ะ เขาก็จะแบบว่าเขาสด ผ่านไปแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น รู้สึกว่าจะไม่ได้การแล้วเน็ต คือไม่ไปเลยอ่ะ โอเค ออกเข้าใหม่โทษนะเพื่อน เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า ไอ้นี่เต็มไหม ของ Oppo ผมก็ตั้งไว้นะครับ ให้มันไอ้นี่ได้ ไหนว่าวิดีโอ ลบตัวคลิปเก่าไปก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวเมมเต็ม โอเค เข้าใหม่ ผมก็จะเล่นอยู่ที่เซฟ3นะครับ ตอนแรกก็เล่นเซฟ3 เสร็จแล้วก็ลองไปเล่นเซฟ5 แต่ว่าเซฟ5ก็อย่างที่สุ่มในคลิปที่2นะครับ ว่าสุ่มได้ลุงมา ซึ่งแบบว่า ลุงอ่ะ ไม่จำเป็นต้องสุ่มให้ได้มาหรอก เดี๋ยวลุงอ่ะมันก็ได้แบบว่าเควกหรือว่าอะไรเรื่อยๆ ซึ่งแบบจะสุ่มได้ลุงเพื่อ ผมก็เลยย้อนกลับมาเล่นตัวนี้แหละ ถึงว่าออกมันจะไม่น่ารักนะ แต่ว่าอันติมันก็โอเคอะ เอาไว้ลงเนสได้ โอเค จะมีคนให้เราลงปาร์ตี้กับเขาด้วยไหมนะ ข้อเสียอย่างหนึ่งนะของระบบเน็ตอันเนี้ยผมว่าเต็มๆเลยอ่ะ คือหนึ่งมันต้องรอผู้เล่นอื่นไง สอง ถ้ามีคนหลุด คนที่หลุดไปอ่ะจะไม่สามารถเข้าอันเดิมได้ อันนี้คือข้อเสียอย่างหนักเลย รอก่อนมีใครมีปาร์ตี้ไหมอยากตี้ด้วย ระหว่างที่รอตี้ก็ไปสู้รอ มีใครมีตี้ไหม ถ้าหากว่าสมมติว่าใครเงินไม่พอใช้นะครับ ก็ให้ไปเข้า นี่ปาร์ตี้พ่อตาย โอเคเพื่อน ขอเปลี่ยนตัวก่อนนะ อย่าด่าพ่อเรานะ โอเค เราพร้อมจะลุยละ รออีกคนหนึ่งนะ เพื่อนใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบร้อน เอาให้ครบ3ตัว เพราะว่าตัวหรือ2ตัวมันตีไม่ค่อยผ่านหรอก เพราะว่าเวลมอนมันก็น่าจะประมาณ34แล้วเลือดมันลดยากมาก แล้วอย่างปัญหามันค่อนข้างจะเยอะในระบบเนตของ Dragon Nest อะก็คือแบบ ถ้ามันหลุดแล้วเนี่ย คนที่หลุดไปอะมันจะไม่มา และอย่างที่สองเนี่ยก็คือ มันไม่มีฮิวไง มันไม่มีฮิวก็จะทำให้แบบ
ก็
ตาย
ก็
แล้วเวลาตายเนี่ย มันก็สามารถชุบชีวิตได้แค่3ครั้ง ซึ่งเวลาชุบชีวิตอะก็ต้องเสียเพชร50 บางคนก็ไม่อยากเสียหรอก บางคนก็แบบเพชรไม่พอไง
มื้อนี้ก็
หรือบางทีเนี่ยก็แบบ
เป็นมื้อ
ตาที่แล้วอะ เปลี่ยนกลับ
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะมื้อนี้ก็31 เมษายนปีใหม่ปีใหม่เด้อ
อ๋อนี่ไง คือระหว่างที่เราไอ้นี่อยู่อะ เราก็สามารถไปเควกได้
ทางการ ตอนนี้ก็คณะเพิ่นก็บอกคณะทางพระเพิ่นก็มาฮอดแล้ว
ติดตามคำขอ คือระหว่างที่เราเข้าตี้อยู่เนี่ย เราก็สามารถไปเควกไปอะไรได้
กับผู้ใหญ่บ้านเด้อที่ได้แล้วก็ ลงมา ทางศาลาวัดบ้านเฮาเด้อ
หรือเปล่า โอเค เริ่มสู้แล้ว สาธุ ขอให้รอบนี้ผ่านเถอะ ไม่ผ่านสักทีอ่ะ คือมันมีปัญหาหลายอย่างไงเนทอ่ะ เดี๋ยวคนหลุดบ้าง เดี๋ยวตีไม่ทันบ้าง เดี๋ยวปักก็คือแบบในกรณีที่แบบบอสมันเลือดมันไม่ลดอ่ะ นั่นแหละ โอ้โห สุดยอด คือแบบอีกนิดเดียวอ่ะ เลือดมันเหลือ2หลอดละ หรืออาจจะหลอดแดงๆอ่ะ มันเหลือแค่นั้นอ่ะ แต่ว่ามันปัก แล้วแบบบอสมันก็ยืนนิ่ง เลือดมันไม่ลด จนแบบเวลาใกล้จะหมดอ่ะ มันเพิ่งขยับอ่ะ แล้วเลือดมันเพิ่งลด แล้วก็แบบตีไม่ทัน อันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับ ไม่มีใครแบบเปลี่ยนตัวเลยครับ จะรอดกันไหมเนี่ย ไม่มีใครมีตัวฮิวเลย มีเราตัวเดียวที่ไม่อันติ อ่ะ เราจะมาดูชะตาชีวิตของพวกเขากัน นี่ก็จะเป็นบอสรองนะครับ ยังไม่ใช่บอสหลัก นี่ เราก็ต้องสไลด์หลบบอสใหญ่ อย่าเพิ่งมายุ่งอย่าเพิ่งมา เจออันติไปทีนึง อย่า ของเรา โหเลือดแทบไม่ลด เห็นไหมเนี่ย หมุน อยู่ข้างหลังไว้ แทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจอย่าหันมาอย่าหันมาแทงไปเรื่อยๆช่วยกันลุมเพื่อน ทำไมเลือดมันไม่ค่อยลดเลย กด skill ไป skill ไปอีกที ตอนนี้ผมก็แบบวันปีใหม่ใช่ไหมแต่ผมก็ยังแบบเฝ้าร้านขายของอยู่แล้วก็ เล่นเกมไปด้วย ถ้าหากสมมติว่าผมเงียบไปก็คือมีลูกค้ามานะ ตีไปเรื่อยๆลูก มันก็อาจจะใช้เวลาในการลงเนสประมาณ10กว่านาทีได้10นาทีกำหนดประมาณนั้น หวังว่าจะไม่หลุดหวังว่าจะไม่มีอุบัติเหตุ ตีไปเลย ตีไปเรื่อยลูก เอ้า บอส บอสขยับมาใกล้ๆ เวลาเรา ulti อะ ช่วยอยู่ใกล้ๆเราได้ไหมบอสเวลาเรา ulti อะเนี่ยเรา ulti เนี่ย เรา ulti แล้วเราฮิวด้วย อันนี้ผมบอกเลยว่าผมสายฟรีนะแต่ว่า ก็ quest ไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ได้เพชรอ่ะ แล้วก็รอสุ่มทีเดียว 1,580 หรือ 60นั่นแหละ แล้วก็แล้วแต่ดวงอ่ะ ID นี้โชคดีหน่อยที่สุ่มได้ออกมา โอ้ จะไปไหนบอส รู้ไหมว่าพี่เป็นใครอ่ะ เนี่ยบอสจะตีใช่ไหมบอสจะตีแล้วก็หลบ ตัวใหญ่อย่างนี้แต่พี่พิ้วพี่พิ้วพี่พิ้วพี่หลบได้ พี่พิ้ว หลบไม่ทัน อันนี้บอสยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ตัวจากนี้นี่แหละ ของจริง โอ้โหนี่เราหมดเวลาไปเยอะมากอะ จะไหวไหมเนี่ย เอาละ บอสใหญ่มาแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ อันติ โอ้โหเลือดแทบไม่ลดอะอะไรวะเนี่ย นี่แหละครับ ตัวปัญหาของเรา ที่ใครๆก็ล้มยาก ตั้งแต่ผมเล่นมา2 วันนี่แบบ ผมยังไม่ไปเข้าที่ไหนแล้วล้มบอสได้อะ ฟันมันไปเรื่อยๆเดี๋ยวปวกให้มีคิวอยู่ เดี๋ยวปวกให้เดี๋ยวพี่ปวกให้น้อง ยิงมันไปเรื่อยๆ วิ่งวิ่งสไลด์ ไม่พอไม่พอไม่ทัน หมุน พี่ปวกให้พี่มีฮิวอยู่ สไลด์หลบเป็นไงเรางงสิบอสงง งง สไลด์ไปทางนี้ ฟันฟัน ทำไมเลือดมันลดยากลำบากเหลือเกิน จริงๆผมว่ากะว่าจะเวลสัก40แล้วก็มาดวลกับบอสอีกทีนึงมันคงจะง่ายกว่านี้ นี่ เจออันติฮิวไปหนึ่งที งงอะสิ เอาพ่อตายจะตายแล้ว ถอยถอยถอยงงงงบอสงง บอสงง บอสหมุนตามไม่ทัน ผมว่าดูจากเวลาแล้วก็การลดเลือดของบอสมันไม่น่าจะทันนะตาเนี้ย ค่อนข้างจะจับว่า ตีกันไม่ตายหรอก เขาก็เวล38กันแล้วนะแต่ทำไม คือบอสมันโหดขึ้นเนี่ยตีกันไม่เข้าเลยตอนนี้ เลือดแทบไม่ลด โอ้ หนีไม่ทัน โอ้ยหมุน จังหวะนี้ถอยถอย โอเคเจออันตินะบอส คือแบบ บอสไม่ตายเลยอะ แต่ละตัวก็ไม่ใช่ว่าจะตีเบานะแต่บอสฆ่ายากมาก พอตายจะ ตายแล้วลูก โอ้ย save ตัวหน่อย save ระวังระวัง ถอยถอยต้องสไลด์จังหวะนี้ต้องสไลด์อย่าบวกลูกอย่าบวก ลูกไม่มีฮิว โอ้โอ้ สไลด์หลบ เห็นตัวพี่ใหญ่อย่างนี้พี่ก็เพี้ยว เพี้ยว สไลด์หลบ เจออันติไหมบอส ผมว่าไม่ผ่านนะรอบนี้ ออกไปหนึ่งคนแล้ว ยังไงก็ไม่ผ่านอ่ะทำไม เลือดไม่ลดเลยวะ ล้มยากไปไหมยากไปไหม ฆ่ายากไปไหมบอส เนี่ย เขาเวล38กัน2คนทำไมล้มไม่ได้ มันเป็นตัวอะไรที่ฆ่ายากมาก นั่นไงว่าแล้วว่า ผมว่าจังหวะนี้ตัวนักเวทคงจะหลุดอะ นิ่งเลย เราคงไม่เห็นแววชนะละ แต่เราก็พยายามแบบ ให้ถึงที่สุดอะงานเนี้ย เนี่ยนี่คือปัญหาของการลงเนสก็คือแบบ ถ้าคนหลุดหรือว่า คนตายเนี่ย โอกาสชนะยากมากอะ ตัวผมอาจจะแบบ save ตัวเองได้ถ้าแบบว่าไม่ตายไม่อะไรแต่แบบ ถ้าคนไม่มีมันก็ ไม่ชนะ มาใกล้ๆบอส เอ้ย ตั้ง เอ้า ฟันฟัน อืม อืม โอ้ย เหนื่อยเหนื่อย โดนกินแรง เขาคงหลุดละ แล้วก็อาจจะเห็นแววว่าคงไม่ชนะ ไม่เป็นไรเหลืออีก30วิเราจะพยายามยืนอยู่ให้ได้นานที่สุด อุ้ย อืม เดี๋ยวจังหวะนี้บอสจะกดอันตินั่นไงว่าแล้ว มันพุ่งเสร็จแล้วมันกดอันติ ไหนดูซิใครคำรามเก่งกว่ากันเอาชน ใครจะคำรามเก่งกว่ากัน รู้สึกว่า หลายหลายครั้งแล้วไม่ผ่านสักทีเนสเนี่ย ถ้าสมมติว่าใครมีเทคนิคในการผ่านเนสยังไงก็ช่วยบอกหน่อยนะคะ เวลามันค้างเหรอ นี่มันขึ้นว่า30นานแล้วนะ มันจะนี่บั๊กอีกแล้วเหรอ บั๊กเยอะมากอะ ให้คุณผู้ชมดูสังเกตที่เวลานะข้างบนตัวสีแดงๆอะเหลือเวลา 0.0.33 ยังไม่จบอะ นี่มันเกินแล้วนะ บอสปล่อยเธอไป ปล่อยตัวไปเถอะ โอเคไหนไหนไหนเราก็คงจะไอ้นี่ละ เราก็จะ วางแผนให้เพื่อนตายเราจะได้ไม่เงียบเหงา เนี่ยดูดิมันบั๊กอะ บอสหันมาทางนี้ทางนี้ แล้วแบบ วางแผนให้เพื่อนตาย มาบอสมา เอาเลยฟันเลยฟันเลย เลือดก็ไม่ลดด้วยอะ ก็ สงสัยคงจะต้องจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราจะยืนข้างๆดูซิว่าใครจะตายก่อน คือตอนนี้แบบ ถ้าจะออกอ่ะต้องออกไปทีเดียวก็คือออกตรงนี้ มันบั๊กอ่ะเห็นไหม เราจะดูวาระสุดท้าย ก็เดี๋ยวผมจะขอลาคุณผู้ชมไปแต่เท่านี้ก่อนนะกันนะครับ See you again เจอกัน
อ่า
นี่ 25ค่ะ25จาก15เป็น40จ้ะ
วันนี้ด้วย ขนมปังไม่มีเลยเหรอ
ยูโรจ้ะ
เอายูโรหนึ่งครับ สองอันแล้วนะ พอไหมเนี่ยขนมปัง เดี๋ยว นี่
อ๋ออีกอันนึงด้วย
ใส่ถุงหน่อย
โอเคในที่สุดก็จบ อ๋อแล้วก็ระบบกิล คราวที่แล้วยังไม่ได้บอกเกี่ยวกับระบบกิล ภารกิจกิล โอเค อันนี้เราก็ออกปาร์ตี้นะคะ เวลาถ้าสมมติว่าจะมากดมาที่นี่แล้วก็กดออกปาร์ตี้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะทำอะไรไม่ได้เลย ก็คอยมาดูตรงนี้ละกัน ก็ เจอกันนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ ลืม เอาไว้ part หน้าแล้วกันเนาะ กับระบบที่เหลือ เจอกันค่ะ